Ground check ครับจาก ground ถึง ground ได้ความต้านทานเท่าไหร่นะครับได้ความต้านทานเท่าไหร่ ได้ความต้านทาน 0.8 โอห์มนะครับอันนี้ก็คือ ตรงนี้นะครับตรงนะ 0.8 นะครับถ้าถึงกันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงกันหมายความว่าวงจรมันถึงกัน นะวงจรช็อตก็คือวงจรถึงกันมันก็จะไม่เกิดการประมวลผลหรือเรียกว่าไฟช็อตหรือไฟรั่วนั่นแหละนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้าน CoreComCenter ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับ EP นี้นะครับก็ห่างหายจากการซ่อมวงจรนะครับไปสักระยะนะครับจริงๆก็มีซ่อมวงจรเรื่อยๆนั่นแหละครับแต่ว่าเราจะเล่านะครับเฉพาะ กรณีศึกษาที่มัน น่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่นะครับ พอดีมีเพื่อนๆ FC เนี่ยนะครับ หลายคนนะครับพวกน้องใหม่นะครับน้องน้องใหม่ๆที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วงการช่างนะครับ ยังสงสัยในเรื่องของการช็อต เรื่องของความต้านทานเรื่องการช็อตเรื่องระบบไฟระบบอะไรต่างๆนะครับ การ์ดแสดงผลนะครับหรือถ้าพูดกันเป็นภาษาไทยก็คือการ์ดจอนะครับแต่ถ้าเรียกสั้นๆนะครับก็คือ VGA card นะครับก็ประมาณนั้น อาการเครื่องนี้นะครับ ก็ตอนแรกที่มากับคอมเนี่ยนะครับ เราก็ต้องโฟกัสแคบนะครับอย่างเช่นเราก็ต้องรู้ว่า CPU ของลูกค้านะครับเป็นรุ่นที่สามารถที่ไม่มีการ์ดจอแล้วเปิดติดได้ไหมนะครับเราก็ต้องสอบถามแล้วหรือไม่เราก็ต้องคาดเดานะครับ ผมได้ทำการถอดการ์ดจอออกนะครับแล้วก็ตรวจสอบคอมเนี่ยนะครับ ก็พบว่านะครับคอมพิวเตอร์นะครับทำงานได้ปกตินะครับแล้วก็บูตเข้า Windows ได้ปกติเลยก็คือการ์ดจอเสียนั่นเองนะครับไม่ว่าเราจะลองเอายางลบนะครับ ขัดดูแล้วนะครับแล้วเสียบเข้าไปใหม่นะครับมันก็ คอมก็เปิดติดปกติเลยครับแต่ว่า มันไม่ขึ้นจอเหมือนเดิมนะครับด้านหลังของการ์ดจอตัวนี้นะครับก็มีการเปื้อนคราบความชื้นนะครับน่าจะเป็นในเรื่องของพวกความชื้นอย่างเช่นอาจจะเป็นละอองฝนนะครับละอองฝนหรือ อาจจะตั้งอยู่ใกล้กับ พัดลมแอร์นะครับอาจจะตั้งอยู่ใกล้พัดลมแอร์นะที่มีความชื้นคราบน้ำเนี่ย ก็จะไปเกาะอยู่ตามพวกขา IC โซนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการล้างนะครับล้างด้วย solvent นะครับแล้วก็ ขาตะกั่วไนลอนนะครับเราก็พยายามขูดออกนะแล้วก็ ทำการเชื่อมให้ใหม่นะครับ วัดดู IC ตัวนี้ก็ไม่มีช็อตนะครับมันจะมีขาหนึ่งที่เป็น ground นะครับ เราก็วัดเทียบ ground ทุกขาเนี่ยนะครับก็ไม่พบว่าตัวไหนช็อตนะเบื้องต้นก็สรุปว่าพวกนี้ก็แก้ปัญหาแล้วนะในลำดับแรก นะครับลำดับที่2นะครับที่ตรวจพบนะครับก็คือมีการช็อตนะครับในภาคจ่ายไฟนะครับมีภาคจ่ายไฟก็คือภาคไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะ ขออธิบายนะครับเป็น เป็นไดแกรมพอคร่าวๆนะครับ พอที่จะเข้าใจได้เนาะหลักการคอมพิวเตอร์นะครับ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีแหล่งจ่าย แหล่งจ่ายก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ ไฟ DC นะDC นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ground นะสัญลักษณ์นะครับเป็น ground นะครับ แบบนี้นะ ในวงจรที่1เนี่ยนะครับ ไฟอาจจะถูกเลี้ยงวงจรที่ 1 ก่อนนะวงจรที่ 1 ได้ไฟนะครับ ก็จะส่งไฟไปที่ วงจรที่2นะ อันนี้ผมอธิบายรูปแบบการทำงานง่ายๆนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจ วงจรที่2เนี่ยนะครับ เมื่อได้รับไฟนะครับ วงจรที่ 2เขาก็จะทำงานนะครับเขาก็จะส่งให้วงจรที่ 3 ต่อ แต่วงจรที่3เนี่ยนะครับ การที่เขาจะทำงานได้เขาก็จะต้องมีไฟเลี้ยงก่อนนะครับ ประมาณนั้นนะ ไฟเลี้ยงนะครับ ก็อาจจะได้มาจากแหล่งไฟเลี้ยง ตัวนี้นะครับ แหล่งไฟเลี้ยงใหญ่เลย แล้วก็ให้เป็นไฟเลี้ยงขนาดย่อยนะครับ ไฟเลี้ยงย่อยเนี่ยนะครับก็ประมาณ 1.2 โวลต์นะครับ ตัวนี้แหละเราเรียกว่า switching นะครับสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมซูมนะครับ วงจรที่1นะครับ ผมเขียนว่า C1 นะครับ circuit ที่1เนี่ยส่งต่อให้ circuit ที่ 2 ประมวลผลต่อ circuit ที่2เนี่ยก็ต้องมีไฟเลี้ยงอีกเหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยงก็อาจจะมี ดึงมาจากไฟเลี้ยงแหล่งจ่ายใหญ่นะครับ ไฟเลี้ยงตัวนี้ก็คือ 12 โวลต์นะสมมตินะครับ ตรงนี้วงจรตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยง 1.8 นะครับ เจ้า 1.8 ตัวนี้แหละ ตรงนี้จะทำหน้าที่ buck ไฟจากไฟ 12 โวลต์นะครับ ลงมาเหลือไฟ 1.8 โวลต์นะครับเนี่ยแหละไอ้วงจรตัวนี้นะครับ ก็จะมี ground ด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะ วงจรทุกวงจรจะมี ground ร่วมกันหมดนะครับ นี่แบบนี้นะวงจร นะครับ วงจรประมวลผลเป็นรูปแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงจรคอมพิวเตอร์ หรือเครื่องคิดคำนวณอะไรก็ตามเนี่ยจะใช้หลักการนี้หมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวงจรที่3นะครับคราวนี้นะครับ ก็จะส่งวงจรที่ 3 อาจจะส่งต่อให้วงจรที่ 4 อีกนะครับ เพื่อประมวลผลก็เป็น C4 นะ circuit ที่ 4 circuit ที่ 4 ก็จะต้องมีไฟเลี้ยงก่อนนะครับมีไฟเลี้ยงนะ ไฟเลี้ยงก็ได้มาจากไหนนะครับ ก็แหล่งไฟร่วมนะครับ ไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับเขาจะกินอยู่ประมาณสมมตินะเขาจะกินอยู่ประมาณ 5 โวลต์วงจรตัวนี้ได้ไป 1.5 โวลต์นะครับ ได้ไป 1.5 โวลต์นะครับ ประมวลผลเสร็จส่งให้วงจรที่ 5 ต่อ นะครับนี่คือเข้าใจง่ายๆเลยเป็นประมาณนี้เลย นะครับ วงจรที่5เนี่ยอาจจะกินไฟสูงขึ้น อาจจะกินไฟ 12 โวลต์เลยนะครับ 12 โวลต์เนี่ยอาจจะไม่ต้อง buck ก็ได้ อาจจะใช้โดยตรงนะครับ ประมาณนั้นนะ แบบนี้นะครับ เช่นไฟอะไรล่ะ ไฟ 12 โวลต์ก็เช่นไฟจอภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไฟจอภาพ ไฟแบตเตอรี่เห็นไหม จาก 12 โวลต์มา buck ชาร์จแบต 12 โวลต์เนี่ยวงจรชาร์จแบตเนี่ยก็ถือว่าเป็นวงจรที่ 5 นะครับ ประมาณนั้น วงจร 5 โวลต์ก็อาจจะเป็นไฟเลี้ยงพวกฮาร์ดดิสก์เนี่ยประมาณนี้นะ วงจรที่ 4 นะ วงจรที่ 3 อาจจะเป็นไฟเลี้ยงแรม 1.2 โวลต์นะครับ 1.2 โวลต์อาจจะเลี้ยงการ์ดจอก็ได้หรือเลี้ยง CPU ก็ได้ 1.8 โวลต์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นไฟเลี้ยงแรม แรมประมวลผลเสร็จนะครับ ส่งให้ CPU ประมวลผลต่ออะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือหลักการแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับเราจะวัดช็อตยังไง วัดช็อตวงจรจ่ายไฟนะเราจะวัดช็อตยังไงได้ จุดที่เราวัดได้ก็คือจุดตรงนี้นะครับ1จุดนะครับ แล้วก็วัดตรงนี้แหละ1จุดนะครับ วัดช็อตวัดยังไงนะครับ ถ้าวัดตรงนี้นะครับ เทียบกับ ground นะครับ เราก็เอามิเตอร์แดง จิ้มนี่นะครับ แล้วก็มิเตอร์สายดำจับนี่นะครับ ถ้ามันช็อตถึงกันเนี่ยมันหมายความว่า มันมีวงจรใดวงจรหนึ่งนะครับ ใน 4 ตัว 5 ตัวเนี่ยนะครับ มันทะลุนะครับ เข้าใจนะ มันทะลุนี่แหละแล้วเขาถึง นะครับ มันทะลุถึงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอาศัยหลักการวัดมิเตอร์เนี่ยแหละนะครับ เราจะวัดว่าชิปตัวไหนมันช็อตได้นะครับ ประมาณนั้น เราก็วัดจุดนี้ก่อนนะครับ จุดใหญ่นะครับ ถ้าวัดจุดนี้แล้วช็อตแสดงว่า 1 ใน 5 วงจรที่เรา mark ไว้นี่นะครับ มีตัวใดตัวหนึ่งที่ทะลุถึง ground ทะลุถึง ground โดยตรงคืออะไรครับ ถ้าไฟเข้ามา 12 โวลต์ ไฟวิ่งลง ground เลย ตราบใดที่กระแสแรงจ่ายมาเท่าไหร่ มันพุ่งลงหมดเลย มันพุ่งลง ground หมดเลย นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเราเอาไฟ 12 โวลต์เนี่ยจ่ายเข้าไปที่วงจรตัวนี้ แบตจะหมดเร็วมาก เพราะว่ามันมีการช็อตถึงกัน ควันก็จะขึ้น วงจรก็จะไหม้ ไฟลุกนะครับ ประมาณนั้นนะ เนี่ยแหละเขาถึงออกแบบมาให้เป็นวงจร protection อะไรแบบนี้นะครับ หลักการคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คราวนี้ลำดับการตรวจซ่อมเนี่ยนะครับ ให้เราวัดที่ความต้านทานย่านไฟสูงก่อน วัดไฟสูงช็อตไหมนะครับ ถ้าไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตก็ดีไป แสดงว่าไฟสูงไม่ช็อตนะครับ คราวนี้จุดที่เราจะวัดต่อไปก็คือจุดที่ IC แต่ละจุดนะครับ จุดที่ IC แต่ละจุดเนี่ยเราก็มีจุดวัดก็คือนะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าวงจร buck converter วงจร buck converter รูปแบบของวงจร buck converter เนี่ยมันจะมี MOSFET นะครับ มีตัวขดลวดนะครับ แล้วก็มี capacitor นะครับ จุดที่จะวัดได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือจุด capacitor นะครับ จุด capacitor ขั้วบวกนี่แหละนะครับ เมื่อเทียบกับกาวเนี่ยก็จะมีตัวเก็บประจุอยู่ นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ตัวไหนนะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับ จุดที่จะวัดช็อตได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือจุด capacitor นี่แหละนะครับ จุด capacitor ของย่านไฟสูงนะครับ จุด capacitor ย่านไฟต่ำ นะครับ แล้วก็อาจจะมีตรงนี้ด้วยนะครับ นะตัวขดลวดนะครับ ขดลวดเหนี่ยวนำนะครับ เพื่อ buck นะครับ buck จากแรงดันสูงมาเป็นแรงดันต่ำแต่ให้ได้กระแสสูงนะครับ ประมาณนั้น จุดตรงนี้นะครับคือจุด L นะครับ L ตรงนี้มานะครับ แถวนี้ก็จะเป็น MOSFET นะครับ มันอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่ง มันอยู่ด้านหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใต้ sink เนี่ยนะครับ เราเรียก MOSFET นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปแกะดูแกะสำรวจกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาวัดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะวัด 16 โวลต์นะ แล้วก็ 12.5 โวลต์นะครับ เทียบกับ ground มันจะเป็นยังไงนะครับ จุดที่เราจะวัดนะครับ ก็คือจุดตรงนี้นะครับ บวกนะครับ ลบนะ บวกลบนะครับ เหมือนกันไหมนะครับ เหมือนกันนะครับ อ่ะ บวกลบ บวกลบนะ อ่ะเดี๋ยวเราวัดเทียบ ground นะครับ วัดความต้านทานก่อนเลยนะครับ ยังไม่ต้องใช้ย่านโอห์มปี๊บก็ได้นะครับ ถ้าโอห์มปี๊บมันส่งเสียงดังนะครับ ถ้าเราไม่อยากวัดด้านโอห์มปี๊บเราก็ใช้ย่านความต้านทานปกติก็ได้นะครับอ่ะ ground นะครับ ตรงไหนเป็น ground ได้บ้างนะครับ เนี่ยครับ จุด ground ก็คือเนี่ยจุดที่เขาขันน็อตเนี่ยแหละเป็น ground นะครับ ตรงนี้นะ ground เช็คครับ จาก ground ถึง ground ได้ความต้านทานเท่าไหร่นะครับ ได้ความต้านทานเท่าไหร่ ได้ความต้านทาน 0.8 โอห์มนะครับ อันนี้ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนะ 0.8 นะครับ ถ้าถึงกันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงกันหมายความว่าวงจรมันถึงกันวงจรช็อตก็คือวงจรถึงกัน มันก็จะไม่เกิดการประมวลผล หรือเรียกว่าไฟช็อตหรือไฟรั่วนั่นแหละนะครับ เอาเป็นว่าถ้าช็อตก็คือ 1.0 โอห์มนะ หรือ 0.9 0.8 นะครับอ่ะขั้วบวกตรงนี้นะ บวก capacitor ไฟสูงเช็คครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยช็อตแล้วนะครับ เห็นไหมไฟสูงช็อตนะครับ เนี่ย 0.9 โอห์มนะครับ ก็คือต่ำกว่า 1 โอห์มเนี่ย ก็ถือว่าช็อตแล้วนะครับ ช็อตแล้วไฟสูงไม่ความต้านทานต่ำแบบนี้นะ ไฟสูงเขาจะไม่ความต้านทานต่ำแบบนี้นะครับอ่ะมาไฟต่ำบ้างนะครับ ไฟต่ำนะครับขั้วบวก capacitor 2.5 เห็นไหมช็อตหมดเลยนะครับ คือช็อตถึงกันหมดเลยนะครับช็อตถึงกันหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับช็อตนะ ไฟสูงก็ช็อต ไฟต่ำก็ช็อต นี่มันหมายถึงอะไรได้บ้าง ชุด MOSFET นะครับที่ทำการสวิตช์เนี่ยนะครับทำไมเราถึงรู้ว่ามันช็อตที่ MOSFET นะครับ เพราะว่าการที่จุดไฟสูงนะครับจะทะลุหา ground ได้เนี่ยนะครับ จุดไฟสูงจะทะลุหา ground ได้เนี่ยแสดงว่าจุดตรงนี้นะครับเนี่ยมันมีการเชื่อมกันหมดเลย มันมีการเชื่อมกันแล้วเผลอๆเนี่ยตัว graphic card เนี่ยอาจจะเสียด้วยก็ได้นะครับ มันก็เป็นไปได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะแยกว่าตัวไมโครชิปเสียไหมนะครับ ตัว CPU เสียไหม วงจร buck converter เขาจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะก็จะเป็นแหล่งจ่ายมานะครับ แล้วก็ถูกสวิตช์นะครับ สวิตช์ด้วย MOSFET นะครับ แต่ว่าผมเขียนเป็นทรานซิสเตอร์นะแบบนี้นะ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น L นะครับ L ก็จะมาเก็บที่ capacitor นะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่า V out นะครับอ่ะตัวนี้นะครับเราเรียกว่าวงจร buck converter นะครับ buck converter แบบ switching นะครับเขาจะมี MOSFET ตัวหนึ่ง2ตัวนะครับ MOSFET Q1 นะครับผมให้เป็น Q1 นะกับ Q2 นะครับ MOSFET Q1 กับ Q2 เนี่ยนะครับจะทำงานสลับกันด้วย duty cycle ที่ต่างกันณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันใน EP ถัดๆไปนะเรื่อง buck converter นะครับแล้วก็จะทำให้สนามพลังเนี่ยสะสมอยู่ที่ตัวขดลวดนะครับขดลวดที่ พันรอบโลหะนะครับ แล้วก็พอเกิดสนามพลังเนี่ยนะครับพอตัวนี้ปิดนะครับตัวนี้เปิดเนี่ยนะครับไฟขั้วลบเนี่ยจะลง ground นะครับพอไฟขั้วลบลง ground เนี่ยตรงนี้ก็จะเกิด กระแสที่เข้มข้นนะครับแรงดันต่ำนะครับตรงนี้ก็จะได้ไฟประมาณสัก 1.2 โวลต์นะโดยประมาณนะครับจาก 19 นะ จาก 19 หรือ 12 โวลต์เนี่ยตรงนี้นะครับจาก 12 โวลต์เนี่ย จะเหลือ 1.2 โวลต์กระแสสูงมากนะครับกระแสสูงแต่แรงดันต่ำจุดที่เราจะวัดนะครับได้ดีที่สุดนะครับเราวัดตรงนี้ก็ช็อตนะครับช็อตเมื่อกี้ก็ช็อต0โอห์มนะ0โอห์มนะครับเราวัดตรง capacitor ตรงนี้ก็ช็อตนะครับเราวัดตรงนี้นะ ก็ช็อต0โอห์มนะครับเนี่ย ช็อต0โอห์มหมดเลยตรงนี้ก็ช็อตตรงนี้ก็ช็อตเราวัดแบบนี้มันตรงนี้ก็ช็อตตรงนี้ก็ช็อตมันหมายถึงอะไรนะครับมันหมายความว่า มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ไฟจะทะลุมาตรงนี้แล้วก็ไปทะลุชิป ตรงนี้นะ VL ก็จะไปชิปนะครับไปชิปC1 นะ ชิปเนี่ยอาจจะช็อตก็ได้นะครับก็เป็นไปได้แต่ว่านะครับมันมีอีกโอกาสหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นไปได้ว่าชิปไม่ช็อตแล้ว ตรงนี้ช็อตกับตรงนี้ช็อตเนี่ยมันก็เป็นไปได้ถ้า2ตัวเนี่ยเขาช็อตพร้อมกัน ไฟตรงนี้ก็จะเป็น0โวลต์นะครับก็จะถึง ground ได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นลำดับต่อไปที่เราจะ ตรวจสอบนะครับนั่นก็คือ ตัว MOSFET นะครับ Q1 กับ Q2 เนี่ย นะครับ MOSFET Q1 กับ Q2 เนี่ยนะครับซึ่งมันอยู่ใต้ heat sink นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ แกะซิงค์นะครับแล้วก็ตรวจสอบกันนะครับประมาณนั้นนะ ฝุ่นอ้าว นี่ครับ นี่ครับรอยไหม้นะมีแล้วนะครับมีไหม้นะนี่เลยนะครับ เราเจองานลักษณะนี้เราจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องทำความสะอาดก่อน หลังจากที่เราได้ ทำการตรวจซ่อมนะครับสักประมาณชั่วโมงนึงนะ เพราะว่า เราก็ตรวจซ่อมตามลำดับนี่แหละนะขั้นแรกเราก็ค่อยๆยก MOSFET ออกนะครับเนื่องจากว่ามันช็อตหนักมากเนี่ย เจ้าตัว MOSFET เนี่ยมันทะลุเลยครับทะลุไป ข้างหลังเลย นะครับ เจ้าตัว MOSFET เนี่ยเขาไหม้ครับแล้วเกิดว่า บอร์ดเนี่ยมันช็อตทะลุนะครับ ทะลุไปข้างหลังทำให้ พวก layer มันเนี่ยนะครับทะลุนะครับทะลุลงเลยนะครับ คราวนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันช็อตแบบนี้นะครับผมก็ยก MOSFET ออกแล้วแหละ2ตัวนะครับ ปรากฏว่าไฟสูงก็ยังช็อตอยู่นั่นหมายความว่านะครับมันมีตัวช็อตอยู่อาจจะเป็นชุด PWM นะครับที่ช็อต นะครับเคสนี้นะครับผมก็ไม่ไปต่อนะครับ เนื่องจากว่าผมก็ได้โทรบอกลูกค้าแล้วแหละนะครับมันช็อตหนักมากจริงๆนะครับ กรณีที่ซ่อมไม่ได้เนี่ยก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นะก็ EP นี้นะครับก็ได้เรื่องของระบบไฟนะครับ ระบบไฟ สำหรับพื้นฐานนะแล้วก็การตรวจซ่อมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ